Ya mali Ya, ya mali yaumiddin Iya kana budu Iya kana budu ya Wa iya kana Ia ya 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 Wa iya kana sta'in Ya mali yaumiddin Iya kana budu Iya kana budu Wa iya kana sta'in Wa iya kana sta'in Tinongga Wan roma de pom tok bon tam roma tong sik tong rau pi nong Pataban mai ko jai kam siang riak pi nong le พี่น้องก็จะเดินทางมาเป็นพันกิโลนะครับเอหน่ายทึนนะครับเขาอุ้มหนายทึนเขาต้องเสียงเขาหนายทึนเป็นละไม่เอาต้องเสี่ยงพี่น้องเลยพี่น้องได้เดียวก่อนพี่น้องแรกปกป้องเจะได้ปกป้องบังเอิญพิชิตไหพี่น้องไม่พิชิตไม่พิชิตแล้ววันนี้พี่น้องเราจะไม่ท้อยเด็ดขาดและก็ารไม่ได้เกินปลาเสียงเด็กประกาศเดียรนะครับพี่น้อง ชาววารอจะคนบงจะไปจับทมคใครกันเสียงบ้างมาคระเพื่อียกมาเป็นปีเลยสัญญาเล่นกระดมัญญากกินมาก่อน Tak kena. Ya Malik ya Mitin. Ya Malik ya Mitin. Ia kena abdu. Ia kena abdu. Wah ia kena stain. Ini yang rau. Kau Taala. Allahumma afina. Allahumma afina. Min kulli bala dunya. Min kulli bala dunya. Wa azabin akhirah. Oh Allah, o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 h Allah, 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 Allah. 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 ไเพจ็บเทพพี่เมใพ,พ,ใพบจาพในเลขนี้ใ,ในโลนี้ลเลขกาลรลงเท่เลขการลงในเลขหน้าในโลหน้าพี่น้องเราอีกหล้ยเพน่นในพื้นที่นะครับเพื่อนมายากขึ้นมาชาครั้งนี้ผมทำท่งกระพเรากว่บันือทุกนี้ป็นชาพี่น้องใันเลยเจอกันชาพี่น้องม่ย่อมรับกอรันของเรามายอมฟังเสียงประเ้าชนเลยอะไรจะเกขึ้นนะเชาพี่น้องจะจะพเห็นวัาการเครือขทาเราจะบุกมาที่สําเนียง นะครบนี้พ่นังเรมาโดยเฉพาะพีพน้องเรมาสองมสองเท้ามาเรียกลองมานน่งอยู่ตรงนี้ซึ่งทันพื้นนี้ก็เป็นฝาซีของเราพินองได้นองใช่าซีของเราเราสร้างหมัดนังได้ใช่เราไม่ิดเราไม่ิท่าเยเบท่าอื่นไม่ได้ไม่ต้องท่าเรงนี้

นี่กัน่นก่นกันนะคจ้านาี่จเป็นต้องัใช้ตามข้กฎหมายนะครับตามหลักรยก่นะครับตามเราจาเป็นต้องเชิญตัวนะครับพี่น้องนะครับที่อยู่ใต้เต็นท์นะครับตอตอมรมนะครับัวนกระเดือนะครับตัวต้องนะครับเชิญตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจ้า้อทนะครับ អីយ៉ាអត់បានមកបាត់ទៅរ៉ាវវត្តរ៉ាវអីអ្ហ៎អ្ហ៎មកកណ្ដាពីណាឯងកុំចៃយីនេះកលាងណាស់ពីណាកុំមានណាទូ

đi tao về nhà thôi tao về nhà luôn à đi con con ra đi con con ra dân đi con đi tao về nhà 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 tao